Take สอง slate
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
ผลงานถ้าเด่นที่สุดที่พูดถึงกันเยอะเพลงดูไว้ของยังโอม ติด trending อันดับหนึ่ง YouTube เป็นอาทิตย์ลงโซเชียลแล้วคนดูคนแชร์คือแบบสุดมาก
แมวไม่อยู่แมวไม่อยู่แมวไม่อยู่แมว
คนมาพูดเอ้ยมันจะดีเหรอผู้กำกับมันจะไปรอดเหรออย่างที่บ้านเราอย่างเงี้ยเป็นข้าราชการทั้งบ้านเลยช่วงแรกๆที่บ้านอาจจะไม่เข้าใจจนสุดท้ายวันนี้เราก็ได้พิสูจน์ตัวเองสวัสดีครับณัฐ ณนัทนะครับเป็น director ครับผมผลงานถ้าเด่นที่สุดที่พูดถึงกันเยอะเพลงดูไว้ของยังโอมโหเราตกใจเหมือนกันนะคน add มาหาเราเยอะมากแล้วก็แชร์งานที่เราทำเต็มหน้า feed เลยคือเราไม่ได้เป็นคนสายฮิปฮอปเราฟังแต่ว่าเราไม่ได้เสพขั้นลึกอันเนี้ยเรียกว่าเป็นงานแรกที่ได้ก้าวเข้ามากำกับแต่ตอนนั้นก็ยังมั่วซั่วนะเราแค่มีภาพในหัวว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่าแบบไหนเอออยากให้ภาพมันเป็นยังไงก็ทำงานแบบแชร์ไอเดียกันยอดวิวเนี่ยไม่รอครับมาเลยวันเดียวล้านกว่าวิววันละล้านวิวล้านวิวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆติด trending อันดับหนึ่ง YouTube เป็นอาทิตย์อ่ะคือเราไม่เคยเจอลงโซเชียลแล้วคนดูคนแชร์อะไรกันขนาดนี้สุดมากมีพี่คนนึงติดต่อมาเขาก็เป็นผู้จัดการของยังโอมบอกเฮ้ยนัทแกว่างหรือเปล่ามีเพลงอยากให้ทำเขาก็ส่งเพลงมาให้เราก็เลยไปเจอกับโอมก็ไปคุยไอเดียนู่นนี่นั่นผลงานของคนอื่นก็มีโจอีบอยมีพี่แว่นใหญ่พี่มนมนนิก slotmachine ฟีเวอร์น้องพลอยชมพูกวินจำไม่ได้แล้วอ่ะมันมันเยอะเกินแล้วแต่จังหวะโอกาสเลยนะที่หัวเราจะรู้สึกหรือว่าคิดอะไรได้หรือมี inspiration อะไรมาหรือเราเคยไปเจอไปเห็นอะไรมาถ้านานที่สุดของวง Three Man Down ครับพอเราได้เพลงมาฟังเราก็ฟังเราก็เขียนเขียนเขียนเสนอไปแต่ก็โดนตีกลับหมดเลยนะโอ้เจ็ดแปดรอบได้อะไม่ผ่าน <laughs> ผมมองว่าทุกคนเก่งหมดเลยเราได้ทำงานกับคนเก่งๆเราได้มีการพูดคุยแชร์ไอเดียกันผมไม่ได้มองว่างานมันเป็นเพราะผมคนเดียวผมว่าเป็นเพราะทุกฝ่ายเลยทุกคนน่ะมีผลกับกองถ่ายหมดเลยนะเรียนจบมาแล้วก็เริ่มจากการถ่ายภาพนิ่งก่อนรับปริญญางานอีเวนต์พอดีมีเพื่อนในคณะเดียวกันชวนมาทำ production ด้วยกันไหมตอนนั้นน่ะหลายๆอย่างคือแบบศูนย์มากเลยนะเราไม่มีอะไรเลยอะกล้องอะไรยังต้องยืมรุ่นพี่อะไรอย่างนี้อยู่เลยแต่ก็ตัดสินใจว่าอ่ะลองดูก็เลยไปคุยกับเพื่อนประมาณ สามสี่ คนไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยฮะคนมาพูดเอ้ยมันจะดีเหรอมันจะไปรอดเหรออย่างที่บ้านเราอย่างเงี้ยเป็นข้าราชการทั้งบ้านเลยที่บ้านอาจจะไม่เข้าใจช่วงแรกๆจนสุดท้ายวันนี้เราก็ได้พิสูจน์ตัวเอง ภาพนิ่งอะเราไม่เคยไปเจองานหลากหลาย เราเจอแต่สิ่งเดิมๆแต่พอเรามาเปลี่ยนวิดีโอเราได้เจองานที่แบบหลากหลายขึ้น แล้วงานแบบไม่ค่อยซ้ำความยากผมว่าไม่ได้ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่า อย่างภาพนิ่งอ่ะก็ตรงตัวอยู่แล้วตอนที่ถ่ายเราก็ต้องจัดเฟรมให้อยู่ว่าในเฟรมเนี้ยเราไม่ได้ขยับไปไหนหรือแบบเราจะถ่ายยังไงให้มันดูมีชีวิตชีวา แต่วิดีโออ่ะมันต้องเป็นการเล่าเรื่องหรืออะไรบางอย่าง คิดขายไอเดียเลยเล่ายังไงตัดต่อมาแบบไหนต้องไปจบกับลูกค้าให้ได้ ทุกเพลงผมทำผมว่าเพลงที่ศิลปินทุกคนทำอะดีหมด ผมไม่ได้มองเลยว่าแบบโอ้โหเพลงนี้ ไม่ได้ว่ะผมไม่เคยไปดูถูก ผมคิดว่างานด้านเพลงก็คือศิลปะด้านหนึ่งเหมือนกันมันก็ดีหมดอะมันก็สวยงามทุกอย่าง ไม่ได้ไปคาดหวังว่าแบบยอดวิวไม่มา ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้รักงานที่ทำเราไปคาดหวังกับมันทำไปเรื่อยๆทำอย่างเดียว ลุยอย่างเดียว ถ้าใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็น product ใดๆค่ายเพลงหรือศิลปินคนไหนที่แบบอยากร่วมงานกับผม ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร แล้วก็ Facebook เลยครับ ติดต่อตรงมาได้เลยฮะ พร้อมลุยครับ <laughs>